อืม เออ มา
Mm, holiday with Mia.
วิทเมียนั่นแหละ พาเมียขึ้นรถไฟอะ พาเมียขึ้นรถไฟ อืม
No niin, nyt lennään.
Why we come with รถไฟ darling
Mitä?
รถไฟเนี่ยทำไมยังมากับรถไฟ Why we not go taxi เออ
Joo.
อืม
Äiti Diamond.
ที่มันได้หมด พาม
Otitko Diamond mukaan?
เอามาอยู่ได้หมดนั่นน่ะ เออ อืม ขี้ขี้ขี้เหนียวขี้ตะหนี darling
Niin.
เป็นถึงบริษัทเจ้าของบริษัทแท็กซี่นะ
Mm.
แทนที่จะให้ลูกน้องลูกน้องเนาะ
Mm.
ไปส่งพาขึ้นรถไฟมา ขึ้นรถไฟมาโอ้พาลูกพาเต้าขึ้นรถไฟมา เงียบหลายพี่น้องเอ้ย ผัวขี้ถี่จ้ะผัวฟินแลนด์เอ่อผัวฟินแลนด์นั่น ขี้ขี้เหนียวไหม ขี้เหนียวไหม ขี้เหนียว เข้าใจไหมขี้เหนียว
En muista.
ขี้เหนียวก็คือ โอ้มีเขาใช้คำว่าขี้เหนียว ดีแล้วแหละอืม Hello Thailand รถ ถนน โอ้ย โอ้ย ถนนประเทศไทยเนาะ
Äiti ottaa taas kuvaa. Tämä on ihan
อากาศดีอยู่นะ อากาศดี อากาศไม่ร้อนมากเนาะ อืม
Paljon Thaimaa.
No mitä sinähän oot?
Mä tuosta motorbike ja mulla tuosta motorbike. Motorbike taxi.
แต่เช้าเลยอาหารเช้าก็คือกุ้ง นะคะกุ้งแช่น้ำปลา แต่ว่าไม่ได้แช่น้ำปลาเมนูคือแช่น้ำปลา เฮ้ยแต่ว่ามีกระเทียมด้วย เดี๋ยวเรามาจิ้มกันกินกันดีกว่า
Niin ja Moona kävelee johonkin.
อืม
Tuollahan ne onkin, tuolla tulee.
ตัวใหญ่มากเอ้ยเดี๋ยวอย่าบอกว่าเป็นพยาธินะ เห็นเขากินกันเขายังกินได้แล้วที่ Pinja กินเนี่ยอุ้ยพยาธิอุ้ยปวดเลย เอาเลยเด้อ อืมก็อร่อยนะ
Ja taas karkis hetki.
อืม อร่อยอ่ะ อาหารไทยนี่คือ อร่อยทุกอย่างแหละ ถ้ามันมีน้ำปลาเนาะเฮ้ยอร่อยจริงๆ ต้องใส่ใบนี้ด้วยอุ้ย โอ้แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ไม่รู้พยาธิไม่พยาธิแหละเนาะเขายังกินกันได้เนาะถ้ามันมีพยาธิเขาทำมาขายทำไมถ้างั้นอ่ะอืม อือหือเนาะ อืม อืม กินผัก อร่อยด้วยดาลิง
No se on hyvä, kun on hyvä.
อืม กุ้ง
Joo.
อืม อันนี้กุ้งสุก <laughs> คือเป็นคนที่แบบใครเป็นเหมือนกันไหม Pinja นี่กินกุ้งดิบได้เด้ บ่ปวดหัวแต่กินกุ้งสุกแล้วที่สุกแล้วปวดหัวแพ้กุ้งแพ้กุ้งที่สุก
Kato sitä.
แต่กุ้งที่ดิบไม่แพ้กินได้ แปลกบ่ล่ะพี่น้องเคยเป็นเหมือนกันไหม เพราะว่าเขาย่างกุ้งที่ แบบข้างๆอ่ะหรือกิน มันกุ้งเนี่ยนั่นเลย อันนี้มันก็จืดๆเนาะ เนาะ ถ้าไม่อร่อยก็จะบอกไม่อร่อย อันนี้บะพานมันจืด จืดแล้วก็เผ็ดพร้อม อันนี้อยากกินปูคือแบบคือคือคนเขากินในคลิปน่ะ ปูสดๆน่ะ แบบ ให้มันตาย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 กินมากินกินมากินอ่ะ อืม แต่ไม่มีเนาะ ตำถั่ว ตำถั่วก็ได้อยู่อร่อยอยู่ เป็นแต่ใส่ผงชูรสหลายอะ แซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่ายำนี่ผ่านเด้อเปรี้ยวจืดด้วยนะ อืมอย่าให้รีวิวนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นคนตรงๆ อุ้ยทางร้านเหมือนเดิม <laughs> เอฟ ซี น่ารักจ้ะเขาเป็นเจ้าของเตียงที่ว่าอยู่อยู่จอมเทียนนะจ๊ะ รอบที่เดียวก็ให้ให้ไวน์เนาะให้แชมเปญให้ไวน์รอบนี้เราก็อบอุ่นแล้วกลับมาที่เดิม เขาบอกว่าย้อนหลังวันวาเลนไทน์โอ้ยมันหนิวคือกระแดะเลยเฮ้ยจิกกีดไอ้อย่างนี่แหละอุ้ย ที่เนาะ โอ้โห อร่อย น่ารักจ้ะเนาะคนไทยน่ารักอีหลีเนาะจ้ะ น้ำแตงโมปั่นเย็นๆนะคะอากาศร้อนๆอะไรประมาณนี้เนาะเออ อุ้ยผัดกะเพราหมูน่ารักมากเลยมาเป็นกระทะเลย มาเป็นกระทะเลย อันนี้ก็คือ
Semmonenkin on.
นี่อย่างวะเออเออเออแต่เขายำแบบ เดี๋ยวนะ อุ้ยปลาแซลมอน ฉ่ำมาก ทำไม น้ำยำแบบนี้คืออร่อยอ่ะ นี่หอมแดง อืม จะต้องลองทำตามเขา อืมหอยนางรม หอยนางรมอุ้ยจานช้อนช้อนใหญ่มาก เอานี่ดีกว่า
Mä oon maistaa mun.
วิ ไม่คิดว่าจะได้จานใหญ่นะทุกคนเวลาเราสั่งอาหารนะเราก็ไม่รู้เอานี่ขอขอกินสองหอยนางรมแล้วกัน
Sä oot maistanut tätä jo. Niin haluatko maistaa tätä nyt?
อร่อย
Häh?
อร่อยจริง อืม
Ole hiljaa, sä tykkää tästä.
แบบพริกเผาอะได้อะอืมอุ้ยเอาสามเลยทีนี้น่ะ
Avaa.
อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน อืมขอกินต่อด้วยอ่ะ
Aika, tässä on soija.
ลุย